อีกท่านหนึ่งบอกว่าผมนั่งสมาธิมาได้สามเดือนแล้ว แล้วก็อาทิตย์ละสามสี่อันนี้สามสี่นี่หมายความว่าไงไม่รู้ จับดูแค่ลมหายใจ ดูแล้วมันไร้ตัวตนไม่มีตัวตน รู้แค่ลมหายใจถูกทางไหมครับ ถูกทางแล้ว นะถ้าเรายังไม่ทิ้งฐานฐานกาย คือลมหายใจนี่ก็เป็นส่วนเป็นเป็นกายเหมือนกัน การดูลมหายใจจากลมหยาบไปสู่รายละเอียดนี่ก็เห็นกายในกายไปเรื่อยๆกายนอกกายในไปเรื่อยๆแต่ถ้าดูความรู้สึกด้วยนี่ข้าพเจ้าจะแนะนำได้ชัดเจนหน่อย จากความรู้สึกหยาบเป็นสู่ความรู้ความรู้สึกที่ลมกระทบที่ปลายจมูกหยาบ จนกระทั่งไปสู่ลมละเอียด ความรู้สึกมันก็ละเอียดไปตามเรื่อยๆมันก็จะผ่านไอ้ลักษณะอาการต่างๆอย่างที่เล่าให้ฟังมาเนี่ยนะ จิตว่างจิตว่างจิตดิ่งจิตนิ่งจิตเฉยอะไรก็ช่าง มีตัวตนไม่มีตัวตนเราก็ไม่ทิ้งลม มันยังมีฐานเวทนาอีก เวทนาในเวทนาฐานจิตในจิต เมื่อเราดูลมละเอียดแล้วเนี่ยเราก็เห็นตัวผู้รู้บางทีก็จิตว่างจิตว่างจิตดิ่งจิตนิ่งจิตเฉยอะไรมันก็อาจจะมีบ้าง เราก็ดูมีจิตแล้วก็ในจิตเห็นความเกิดดับของจิตเนี่ยมันก็จะผ่านไอ้จุดนี้ไปเรื่อยๆเห็นแล้วก็เห็นธรรมในธรรม แต่เราดูจนกระทั่งเห็นใจเต้นแล้วก็มโนวิญญาณผ่านสมองโปร่ง เรียกว่าเห็นรูปนามเกิดดับ ก็ตัดนิวรณ์ได้ใช้นิวรณ์ ตัดไอ้อุปทานขันธ์ได้ มันก็ใช้ได้แล้วเป็นการปฏิบัติธรรมในธรรม สรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นเห็นฐานกายเวทนาจิตธรรมแล้วก็เห็นความรู้สึกอย่างเดียว ความรู้สึกอาจจะมีในฐานลมหายใจกระทบปลายจมูกความรู้สึกใจเต้นอะไรนี้ เป็นฐานกาย ถ้ากายอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก็ไปติดกายใน บางทีก็ถอดกายไว้ คราวนี้เราจะต้องมีความรู้สึกมันจะได้อยู่ในกาย เพราะไม่ว่าจะดูฐานลมหายใจหรือนั่งรู้ชัดเรานั่งหรือสัมปชัญญะบัพพะอะไรมันลงท้ายด้วยอาตาปีสัมปชาโนสติมาสองตัว มีความเพียรให้กิเลสร้อนๆนี่คืออาตาปีสัมปชาโนก็คือสัมปชัญญะสติมาคือมีสติ วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังก็คือทำลายความยินดีร้ายในโลกนี้ให้พินาศ แค่นั้นเอง จิตว่างพอถึงฐานจิตจิตว่างจิตว่างจิตดิ่งจิตนิ่งจิตเฉยหรือว่ากายกายไม่มีไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนความจริงเนี่ยลมหายใจนั่นแหละก็คือกายนั่นแหละ นะ เพราะนั้นให้เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนะให้หมุนอยู่ในวนสี่ฐานเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับช่างมัน เราอย่าทิ้งฐาน แค่นั้นแหละ